แล้วหนูจะได้อะไร ทุกอย่าง ที่ลูกอยากได้ รวมถึง อันนี้ด้วยปะ ดิว
คุณเบลคะ วันนี้มีประชุมนะคะ
ไม่
คุณเบลคะ
ไม่
เอ่อ
ไม่
เจ้านายคะ
ขา
ทีมงานวันเกิดปีนี้เนี่ย เจ้านายอยากจะให้เป็นแบบ
เอ่อ คุณเบลคะ คนที่คุณผู้หญิงนัดไว้เขามาถึงแล้วค่ะ
นัดไว้
อ่า คู่หมั้นเจ้านายค่ะ
ใครเป็นคนนัด ก็ให้คนนั้นเป็นคนไปคุย ส่วนพี่ มาดิ
อ่ะแต่แต่ว่าคนคนคน โอ๊ยอะไรวะเนี่ย โอ๊ยเอาไงดีวะเนี่ยแอร์เอ้ย ถ้าจะไม่ไปรับเดี๋ยวคุณผู้หญิงก็ว่าเราอีกอะ แต่ถ้าออกไปรับ คุณเบลก็ไม่อยู่อีก โอ๊ยน่าปวดหัว
อุ๊ย
เออ เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอโทษนะคะ นี่ นายอยู่ฝึกแผนกไหนอะ เราฝึกแผนกเลขานะ
เออผมเนี่ย ฝึกอยู่เป็นผู้จัดการครับ
ผู้จัดการ
ครับ
อ๋อ หมายถึงผู้ช่วยผู้จัดการใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่เลยผู้ช่วยผู้จัดการใช่ครับ <laughs>
คุณก๊อฟ ตายแล้ว ลืมไปรับคุณก๊อฟ
อืม
สรุปวันเกิดเจ้านายอยากได้ธีมแบบไหนคะ
โอ้ย ไม่รู้อ่ะ ปกติหนูไม่ค่อยอินกับวันเกิดเท่าไหร่
เอ้า ทำไมล่ะคะวันเกิดเจ้านายทั้งทีเลยนะ
ทำไม พี่ชอบเหรอ
ใช่ค่ะปกตินะคะเชลเนี่ยจัดงานวันเกิดแบบ ค่ะ เชล ชอบวันเกิดค่ะ คือว่าวันเกิดเนี่ยจะเป็นวันที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้กลับไปเป็นเด็ก แล้วก็ มีความสุขกับมันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ เป็นอีกวันที่เราจะได้ย้ำเตือนตัวเองว่า เรากำลังจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
โห วันเกิดพี่นี่ดูน่าสนุกจังเนาะ
อ่าแต่ว่าเจ้านายคะ คือว่า เจ้านายไม่เรียกเชลว่าพี่ได้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนอาจจะ อายุเท่ากัน หรือเชลอาจจะเด็กกว่านิดนึงอะค่ะ
อืม หนูเกิดยี่สิบห้าธันวา แล้วพี่อะ
ยี่สิบมกราค่ะ เป็นพี่จริงด้วย
เกิดก่อนเป็นพี่ แล้วเกิดหลังแบบนี้ เป็น เป็น เป็น
เป็นน้องค่ะ
เป็น
เป็นน้อง เป็นน้องเลยค่ะ <laughs> น้องน่ารัก <laughs> ค่ะ
คุณเบลคะ คือ คุณก๊อฟ
เอ่อ ผม
อ้าว
กราฟครับ มาฝึก เป็นผู้จัดการ เอ้ย ผู้ช่วยผู้จัดการครับ
<laughs>